I'm good. Oh my god, thank you so much for everything. For using my
สวัสดีค่ะ Destiny Rogers เผยเอฟเฟกต์ลิซ่า BLACKPINK ทำยอดวิวพุ่งทุกช่องทาง โดยหลังจากที่ลิซ่า BLACKPINK ได้ปล่อยคลิป Dance VDO LILI's FILM The Movie โชว์ลีลาแดนซ์สุดร้อนแรง ผ่านบทเพลง Tomboy ของนักร้องสาว Destiny Rogers ออกมาให้แฟนๆได้ชม พูดถึงแชร์กันอย่างมากมายบนโลกออนไลน์ แน่นอนค่ะ ว่าจากกระแสที่ร้อนแรงนี้ เจ้าของเพลงอย่าง Destiny Rogers ก็ได้รับเอฟเฟกต์ไปเต็มๆ จนทำให้เจ้าตัวนั้นออกมาหวีด พูดถึงลิซ่ารัวๆในทวิตเตอร์อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดค่ะทวิตเตอร์ของ Rojers ก็ออกมาเคลื่อนไหวอีก โพสต์คลิปขณะวีดีโอคอลพูดคุยกับลิซ่าเป็นการส่วนตัว เพื่อขอบคุณที่เลือกเพลง Tomboy มาใช้ใน LILIFILM The Movie ซึ่งแอดก็ขอยกแปลมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟัง จะคุยอะไรกันบ้าง มาดูไปพร้อมกันเลย
Oh my god, thank you. Thank you so much. You've literally changed my life. I'm not even kidding. The song's like blowing up everywhere.
จากคลิปลิซ่าได้ทักทายว่า เป็นไงบ้างสบายดีไหม โรเจอร์ ดีมากๆ ฉันขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ขอบคุณที่ใช้เพลงของฉันนะ ลิซ่า ก็เพลงเธอเจ๋งมากๆเลย โรเจอร์ส เธอเปลี่ยนชีวิตฉันเลยนะ ตอนนี้เพลงยอดขึ้นมาทุกที่เลย ลิซ่า ได้ยินมาเหมือนกัน โรเจอร์ส อยากขอบคุณเธอจริงๆ นี่ฉันจริงจังนะ
Oh my god, thank you. Thank you so much. You've literally changed my life. I'm not even kidding. The song's like blowing up everywhere.
และนี่ค่ะก็เป็นบทสนทนาสั้นๆที่ Destiny Rogers โพสต์แชร์ลงในทวิตเตอร์ นอกจากนี้ Tomboy Version Remix ก็ถูกปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันแล้ว ก็ไปสนับสนุนกันเยอะๆนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง Pakdang ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ